สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่สี่นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่สี่กับแปด สำหรับแปดนะครับผมมาเฉพาะสายวิ่งนะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมในรอบพิเศษมาสี่เจ็ด สายวิ่งสายรูดนะครับผม เด่นสี่ และก็หกสี่ ในรอบปกติ ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้านะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม เป็นสูตรวัดใจนะครับผมแอดมินใจอยู่ที่หนึ่งกับแปด สำหรับหนึ่งมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกและก็หนึ่งเจ็ด สำหรับแปดนะครับผมมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และก็แปดหก สำหรับตัวกันนะครับผม สี่สาม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัว มีหกหนึ่งสอง สามหนึ่งสี่ หนึ่งแปดสี่ และก็หนึ่งแปดสามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ